วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มกันนะครับ ขั้นตอนแรกมาตำเครื่องกันก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่กระเทียมแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ ลงไปตำให้ละเอียดก่อนตามด้วยข่าอ่อนนะครับ หอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะครับ ปริมาณก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ตำให้ละเอียดพอประมาณนะครับ จากนั้นก็เปิดเตาเทน้ำลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อย คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันหลังจากที่น้ำเดือดได้ที่เนี่ยก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นไก่บ้านสับเป็นชิ้นนะครับ เราจะต้มไปเรื่อยๆจนไก่สุกในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมจากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันนะครับ ก็จะใส่เป็นน้ำปลาร้านะครับ ผมสักประมาณสองทัพพีนะครับ แล้วก็ค่อยๆคนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำปลาสักหนึ่งทัพพีนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือผงชูรสนั่นเองนะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองของเราลงไปนะครับ คนให้หน่อไม้เนี่ยเข้ากันดีกับน้ำซุปนะครับ จากนั้นก็ปิดเตาปิดฝานะครับ ต้มไปสักครู่หนึ่ง จากนั้นก็ใส่ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมตอนท้ายเลยนะครับผม เมื่อหน่อไม้ของเราแล้วก็ผักทุกอย่างเนี่ยสุกเซ็ตตัวได้ที่ดี จากนั้นเราก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับเมนู แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหรือว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองเนี่ยก็เป็นเมนูอาหารอีสานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าผมก็ชอบทานเหมือนกันนะครับ ผมสมัยเด็กๆ คุณแม่ก็ชอบทำให้ทานอยู่เรื่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำทานที่บ้านดูได้นะครับ หรือว่าใครจะนำสูตรไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ